สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ล่าสุดรีวิวแบบจัดเต็มหรือข่าวสารในวงการยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชอบรถยนต์เหมือนกับพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV สุดไอคอนิกจากเยอรมนีที่ครองใจแฟนๆ มายาวนาน และในปี 2025 นี้ก็ได้เปิดตัวรุ่นพิเศษที่มีความพรีเมียมและหรูหราสุดๆ กับ Mercedes-Benz G-Class 2025 Heritage Edition ที่ทั้งคลาสสิกและร่วมสมัยในคันเดียว Mercedes-Benz G-Class หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่า G-Wagon เริ่มต้นผลิตมาตั้งแต่ปี 1979 และถือเป็นหนึ่งใน SUV ที่มีดีไซน์แข็งแกร่งและไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปจากต้นแบบมากนัก จนกลายเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ และในปี 2025 นี้ Mercedes-Benz ได้ฉลองความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ G-Class ด้วยการเปิดตัวรุ่นพิเศษที่ชื่อว่า Heritage Edition ซึ่งมาพร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกแต่แฝงไว้ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยในทุกด้าน รูปลักษณ์ภายนอกของ G-Class 2025 Heritage Edition ยังคงความแข็งแรงและทรงเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์เหมือนรุ่นดั้งเดิม แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษกว่าคือการตกแต่งแบบย้อนยุคที่ผสานความร่วมสมัยเข้าไว้อย่างลงตัว โทนสีพิเศษที่เลือกใช้เช่นสีดำ Obsidian Black สีเขียว Deep Olive หรือสีเงิน Iridium Silver ล้วนเป็นสีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นเก่าในยุค 80s และ 90s ชุดกันชนหน้าและหลังถูกออกแบบให้มีความหนาและทนทานมากขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบกลมที่เป็นซิกเนเจอร์ของ G-Class และมีการใส่ไฟเลดแบบวงแหวนเพื่อเพิ่มความล้ำยุค ด้านข้างยังคงมีการติดตั้งบันไดเหล็กกันกระแทก และล้อแม็กขนาด 20 นิ้วลายคลาสสิกที่ทำขึ้นพิเศษเฉพาะรุ่น Heritage Edition สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือสัญลักษณ์ Heritage Edition ที่ติดตั้งอย่างภาคภูมิใจอยู่บริเวณเสา C รวมถึงโลโก้ G-Class รุ่นดั้งเดิมที่ปั๊มนูนอยู่ที่ฝาท้าย ซึ่งเป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่ทำให้แฟนพันธุ์แท้ของ G-Wagon ต้องตกหลุมรัก มาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างภายในของ G-Class Heritage 2025 ถูกออกแบบมาให้หรูหราและเรียบง่ายสไตล์ Mercedes-Benz แต่อัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายความย้อนยุคที่ทันสมัย เบาะหนังนัปป้าสีทูโทนที่เย็บลายคลาสสิกคอนโซลกลางตกแต่งด้วยลายไม้แท้หรืออลูมิเนียมขัดเงา และมีแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลคู่ขนาด 12.3 นิ้วที่สามารถปรับแต่งธีมให้เข้ากับดีไซน์ย้อนยุคได้ ชุดเครื่องเสียง Burmester 3D Surround Sound ระบบไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้มากกว่า 64 เฉดระบบนวดในเบาะและฟังก์ชันความสะดวกสบายระดับเรือธงทั้งหมดยังคงอยู่ครบ และแน่นอนว่ามาพร้อมระบบ MBUX รุ่นล่าสุดที่รองรับภาษาไทยได้ด้วย ในด้านสมรรถนะ G-Class Heritage Edition รุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตร twin turbo ให้พละกำลัง 416 แรงม้า และแรงบิด 610 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9G Tronic พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อถาวรแบบ 4MATIC ที่ช่วยให้การลุยในทุกสภาพถนนเป็นเรื่องง่าย และที่ขาดไม่ได้คือระบบบล็อกเฟืองท้ายทั้ง 3 ตำแหน่ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ G-Class มาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการขับทางชันทางหินหรือทางโคลน G-Class Heritage ก็สามารถรับมือได้อย่างสบายๆโดยไม่ต้องกังวล ช่วงล่างเป็นแบบอิสระด้านหน้าและเพลาแข็งด้านหลัง รองรับแรงกระแทกได้ดีและให้ความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่การควบคุมก็ทำได้ง่ายเพราะพวงมาลัยไฟฟ้าและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงที่ติดตั้งมาอย่างครบถ้วน ด้านความปลอดภัยก็ไม่เป็นรองใคร G-Class 2025 Heritage Edition มาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Active Brake Assist ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Assist กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทั้งหมดนี้ทำให้รถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่ความเท่ แต่ยังมีความปลอดภัยระดับพรีเมียมอีกด้วย ในส่วนของเทคโนโลยีล้ำๆอย่างระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control และการเชื่อมต่อกับแอป Mercedes Me ก็ยังคงอยู่เช่นเดิมสามารถตรวจสอบสถานะรถเปิดปิดล็อก และค้นหาตำแหน่งรถได้ผ่านสมาร์ทโฟน ราคาจำหน่ายของ Mercedes-Benz G-Class 2025 Heritage Edition นั้นยังคงพรีเมียมตามสไตล์โดยเปิดตัวในยุโรปด้วยราคาประมาณ 175,000 ยูโร ซึ่งคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 6.7 ล้านบาท ยังไม่รวมภาษีนำเข้า และหากนำเข้าแบบถูกต้องในประเทศไทย ราคาจะพุ่งไปที่ประมาณ 13-15 ล้านบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและแพ็กเกจที่เลือกเพิ่มเติม แม้ราคาจะสูงแต่สำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ G-Class แล้ว Heritage Edition คือการสะท้อนตัวตนและประวัติศาสตร์ของรถยนต์รุ่นนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ ความมั่นคง และความคลาสสิกที่ไม่มีวันตกยุค หลายคนอาจสงสัยว่ารุ่นนี้เหมาะกับใคร G-Class Heritage Edition เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความพิเศษ มีความชื่นชอบในดีไซน์คลาสสิกแต่ไม่อยากละทิ้งเทคโนโลยีทันสมัย เหมาะกับการใช้งานในเมืองแบบหรูหรา และยังพร้อมลุยได้ในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นเขาดินหรือทราย สรุปแล้ว G-Class 2025 Heritage Edition คือการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคตในรูปแบบที่ลงตัว มันไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV ธรรมดาแต่มันคือเครื่องบ่งบอกตัวตนของผู้ครอบครอง ใครที่ชอบความพรีเมียมความแข็งแกร่งและความคลาสสิก G-Wagon คันนี้คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม หากใครกำลังมองหารถ SUV ที่แตกต่างไม่ซ้ำใครและพร้อมจะกลายเป็นตำนานในอนาคต Mercedes-Benz G-Class Heritage Edition คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปี 2025 นี้ แล้วคุณล่ะครับคิดอย่างไรกับ G-Class Heritage Edition รุ่นพิเศษคันนี้ ถ้าคุณมีความคิดเห็นหรืออยากแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ G-Wagon อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวในโลกยานยนต์ที่เรานำเสนอทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ